แล้วก็สวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนะครับเนาะเอาสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมพอสิไปที่2ตัวล่างนะครับ สูตรที่ไม่หลุดเนาะนะครับผมสำหรับในชุดนี้นะครับสำหรับในหลักสิบของเราก็ได้เลขมาตัวเดียวเนาะนะครับเอานะครับผมสำหรับในตอนนี้เนาะก็อาการของเราก็ยังอาการก็ไออยู่นะครับไอเนาะมีคัดจมูกนะครับเนาะเอาก็เป็นหวัดนะครับเนาะเอานะครับก็กินยาไปเรื่อยนะครับก็คิดว่าน่าจะทุเลาไปนะครับ เพราะว่า ตามปกติแล้วหวัดเนี่ย ถ้าไม่ทำอะไรเลยเนี่ยก็15วันนะครับ15วันถึง20วันมันก็จะหายเองประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นหวัดนะครับแต่ว่าถ้าเรารักษาเนี่ยก็จะประมาณ อาทิตย์หนึ่งนะประมาณนี้เนาะนะครับ7วัน10วันประมาณนี้นะครับเพราะว่าอายุของมันเนี่ย15วันนะครับ <laughs> ถึงเราจะเอายังไงมันก็เอาไม่อยู่นะคัดจมูกไอเนี่ยมาเลยนะครับถึงจะกินยาขนาดไหนก็เอาไม่อยู่ต้องปล่อยให้มันไปก่อนนะครับเดี๋ยวอายุมันหมดมันก็หายเองก็ว่าอย่างนั้นประมาณนั้นเนาะนะครับสำหรับหวัดนะครับแต่เราก็ต้องรักษานั่นแหละนะครับสำหรับในตัวที่เป็น สูตรที่ไม่หลุดในวันที่ผ่านมาก็คือตัวนี้นะตัวนี้นะครับ หลักสิบกับหลักหน่วยล่างนะครับเนาะเดินยาวมาถึง25 26งวดไปเรื่อยๆนะครับเนาะว่า เลขหลักสิบนี่หลักหน่วยนะครับแต่เลข2สูตรนี้นะครับมันก็จะมาทั้ง2ตัวนั่นแหละเลขมันหลายตัวเนาะนะครับ แล้วทีนี้นะครับในงวดที่ผ่านมาก็มาที่คู่48 48เนาะ มา48ชุดนี้นะครับสำหรับในงวดที่ผ่านมาสำหรับในวันนี้นะครับเราจะไปดูหลักสิบนะครับแล้วก็หลักหน่วยไปหลักสิบก่อนนะครับนะหลักสิบนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับหลักสิบจะได้มาเป็นตัวใดหลักสิบก็คือตัวนี้นะครับนี่ก็คือหลักสิบ ตัวนี้เป็น8ตัวเรียงแต้มนะครับ โอ้เดินยาวนะครับเดินยาวมากๆนะครับในตัวนี้นะครับถ้าจะเอาสูตรที่ไม่หลุดมันก็มีนะครับนะ แต่เราจับคู่กันได้64คู่นะครับ64คู่เยอะไหม ไม่เยอะ ถ้ามันถูกชัวร์ๆเนี่ยไม่เยอะนะครับ64คู่วางบนเนี่ย ตัวละพันก็ 6,400 ถ้าถูกก็ได้10,000ได้กำไรไหมกำไรมีมาแน่นอนแล้วก็ถูกทุกงวดแบบนี้ เอายังไงล่ะทีนี้เอายังไงล่ะครับเอายังไงล่ะครับเนาะเพราะว่า สมัยก่อนนะครับกับสมัยนี้มันไม่เหมือนกันนะ สมัยก่อนเนี่ยโอ้โหนะครับนะ เราจะวางในเลขแต่ละคู่เนี่ยนะครับเนาะ จ่ายมานิดเดียวนะครับ ก็ประมาณสัก60 70นะครับสูงสุดก็80ถ้า80ก็ว่าได้เยอะนะครับได้เยอะเนาะถ้า80ก็ได้เยอะนะครับ แต่อันนี้มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับเนาะตอนนี้โลกมันไปไกลแล้วนะครับเหมือนพี่เต้เลยโอ้โหผมชอบมากเลยพี่เต้ พี่เต้มงคลจิตนะครับเนาะ <laughs> ผู้สมัครเลือกตั้งนะครับก็คือพรรคทางเลือกใหม่พรรคทางเลือกใหม่เนาะโอ้โหนโยบายของแกแต่ละอย่างเลยโอ้โหหลุดโลกเลยนะครับเนาะ แต่มันก็ยังดีกว่าไม่คิดอะไรเลยนะผมคิดว่านะสำหรับแอดนาบุญเนาะ ก็ไม่ได้ว่าพี่แกหรอกเนาะไม่ได้ว่าพี่แกถือว่าเป็นเรื่องดีด้วยนะครับวิสัยทัศน์กว้างไกลไกลมากๆไกลทะลุโลกไปเลย นอกโลกไปเลยนะครับเนาะพี่เต้มงคลกิตของเรานี่โอ้โห มันล้ำเกินล้ำนะครับ มันล้ำมากๆนะครับเนาะล้ำสมัยมากๆนะครับ ทะลุขอบจักรวาลเลยนะโอ้โห อะไรจะขนาดนั้นนะครับเนาะก็เป็นเรื่องดีวิสัยทัศน์กว้างไกลไกลมากของแกไกลแบบโอ้โหไกลริบลิ่วเลย นะครับผมแบบชนิดแบบ ทัวร์ดวงจันทร์อย่างเงี้ยทัวร์ดาวอังคารอย่างเงี้ยโอ้โหเลี้ยงไดโนเสาร์อย่างเงี้ยโอ้โห มีกระทรวงเวทมนต์ด้วยนะของแกโอ้ สุดยอดไปเลยนะครับมันอะไรมันจะขนาดนั้นนะครับโอ้โห ป๊าดโถ ไปถึงขนาดนั้นเลยนะประเทศไทยนะครับเนาะเอาละนะครับล้ำก็ล้ำไปนะครับเนาะเอาขอให้เป็นจริงก็แล้วกัน เชียร์อยู่เชียร์อยู่นะครับพี่เต้ของเรานะโอ้โหแบบนี้ก็มีนะครับนี่มันต้องเป็นคนแบบนี้นะต้องคนกล้าคิดกล้าทำนะครับเนาะไม่ใช่ว่าดักดานนี่เอาของแท้ <laughs> ก็ว่ากันไปนะเอาสำหรับในงวดนี้นะงวดที่ผ่านมาก็ได้1 2 3 4 5 6 7 8เรียงแต้มไปเนาะ นะครับเนาะก็มาที่เลข4หลัก10มาที่เลข4นะครับ เลข4สำหรับในวันนี้นะครับ ประมวลผลนะครับการประมวลผลก็จะใช้หลักตัวนี้เนาะใช้ เราจะใช้หลักหมื่น3ครั้งนะครับหลักหมื่นคือเลข7นะครับ3ครั้ง21ได้1เนาะ นะครับแล้วก็หลักพัน2ครั้งหลักพันก็คือเลข4 2ครั้งเป็น8ได้8นะครับ แล้วก็ไปที่หลัก10 2ครั้งนะครับก็เลข2 2ครั้งเป็น4เนาะ4นะครับ แล้วก็ ไปที่หลักร้อยครั้งที่1ก็คือเลข9ร้อยครั้งที่1นะครับ ไปที่หลัก หน่วยครั้งที่2 2ครั้งก็คือเลข5 2ครั้งเป็น0 0นะครับ ไปที่หลักร้อยครั้งที่3คือเลข4 4นะหลักหน่วยครั้งที่4เลข1เลข1บวก9คงที่นะครับตำแหน่งนี้บวกกันเลย นะครับ1บวก8เป็น9 9บวก4เป็น3 3บวก9เป็น2 2บวก4เป็น6 6บวก9ก็จะเป็น7 7บวก6เป็น9เนาะ ไอ้9บวก4เป็น3 3บวก9 เป็น2 2บวก4เป็น6 6บวก1เป็น7 7บวก9เป็น6นะได้6นะครับ6ตัวนี้ก็เรียงแต้มไปนะ6 7 8 9 0 1 2 3นะครับ ในชุดนี้ในงวดนี้ก็จะมีเลขตัวนี้นะ ก็จะไม่มี4กับ5นะครับ6 7 8 9 0 1 2 3นะครับ อยู่หลัก10นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นหลักหน่วยนะครับ ต่อไปก็เป็นหลัก <coughs> หน่วยหลักหน่วยก็จะเป็นตัวนี้นะครับนะหลักหน่วย สำหรับหลักหน่วยนะครับก็จะเป็นตัวนี้ ครับ เป็นหลักหน่วยล่างตัวนี้เนาะนะครับ ในเลขชุดนี้นะครับก็จะมา2ตัวบนเลยแหละนะครับมา2ตัวบนนะครับเลขชุดนี้ นะครับก็คือมันเป็นเลขครบล่างเป็นเลขครบล่างแต่เราเอามาวางเป็นหลักหน่วยนะครับมันจะมาครบล่างทุกงวดนะครับ ก็เอาตัวหลักสิบมาเทียบกันตัวนี้ก็ได้นะครับ มันเป็นครบล่างนะมา2ตัวล่างทุกงวดนะครับ งวดที่ผ่านมามาไหมนะครับงวดที่ผ่านมานี่นะครับ02ก็มานี่นะครับ48มา2ตัวล่างเลยครับ48 48นะครับ มาคู่2ตัวล่างนะครับ นี่นะครับ ก็มา48คู่นี้เลย48นะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับนอกการประมวลผลนะครับใช้หลักหมื่นกับหลักร้อย หลักหมื่นกับหลักร้อย2ตัวนะครับ ใช้เลข2ตัวเท่านั้นนะครับการประมวลผล หลักหมื่น หลักหมื่นก็คือเลข7หลักร้อยเลข6 7กับ6นะครับ7กับ6 7กับ6นะครับ7 6หลักหมื่นเลข7หลักร้อยเลข6บวก8คงที่เนาะ นะครับมันก็จะได้7บวก6เป็น3บวก8ก็จะได้1นะครับ1ตัวนี้ได้1นะครับ1 1แล้วก็ไปอีก2นะครับเป็น3ไปอีก2เป็น5ไปอีก1 6 7 8 9 0นี่คือเรียกมาครบนะครับ ไม่มี4ไม่มี3ไม่มี2ไม่มี4ไม่มี2ไม่มี4นะ1 3 5 1 3 5 6 7 8 9 0นะ ในหลักหน่วยนะ แต่เลขตัวนี้มันเป็นเลขมาครบเลย นะครับมันมา2ตัวล่างทุกงวดนะครับ1 3 5 1 3 5 6 7 8 9 0นะครับมันเป็นแบบนี้เนาะ ถ้าเอาตัวนี้มาเทียบนะมี6ครับมี6มี6มี7มี8มี9แล้วก็มี0แล้วก็มี1มี3 2ไม่มีมี3มี3ไม่มีอยู่ตัวเดียวคือ5นะครับ ไม่มีตัวเดียว2ไม่มี2นะครับในหลัก10ก็จะได้6 7 8 9 0 1 3เพราะว่าในนี้ไม่มี2ตัวนี้เป็นเลขมาครบนะ ถ้าเอามาเทียบกันนะครับตัวนี้ก็จะไม่มี2นะไม่มี2ตัวนี้ก็จะไม่มี5นะครับไม่ชน5นะ ไม่ชน5นะครับเพราะนั้นนะครับตัดไปเพียงตัวเดียวก็คือ2นะครับในชุดนี้ นะครับ ถ้าจับคู่กันนะครับมันก็จะได้ไปที่64คู่เลยนะครับตัวนี้ก็8ตัวนี้ก็8แต่ว่าถ้าเอาตัวนี้วินกันนะเอาตัวนี้วินกัน8 7 56ได้56คู่นะครับ ถ้าเอาตัวนี้วินกันได้56คู่ แต่เอาตัวนี้มาจับคู่กันนะหลัก10กับหลักหน่วยตัวนี้ได้ไปที่64แต่ถ้าเราตัดตัวนี้นะครับ ถ้าเราตัดตัวนี้ มันก็จะได้64ได้56เหมือนกันนะ ได้56เหมือนกันแต่ในชุดนี้นะครับถ้าเราจับวินกัน มันจะมี5ด้วยมันจะมี5 มันจะมีเลข5อยู่แต่ตัวนี้ไม่มีเลข5นะครับ ไม่มีเลข5นะครับ ถ้าจับวินกัน ถ้าจับคู่นะครับตัวนี้ไม่มี2ไม่มี2นะครับ แต่ว่าถ้าเราจับวินถ้าเราจับคู่กันตัวนี้มันเป็น8ตัวมันจะมีตัวเพิ่มมาก็คือ2นะครับเป็นตัวกันไปอีก1ตัวนะครับเพราะว่าตัวนี้มันบวก2บวก2นะครับตัวนี้มี2นะครับก็คือ64คู่ก็จะชัวร์กว่า56นั่นเองนะครับยิ่งมากคู่เท่าไหร่ก็ยิ่งชัวร์ขึ้นไปเท่านั้นแหละเปอร์เซ็นต์ที่จะถูกก็มีเยอะไปนะครับ ในเลขชุดนี้นะครับเดินมาถึง24งวดนี่เราจับบินกันเนี่ย56คู่นะครับ แต่เลขมันนานแล้วนะครับนานแล้วแต่ในงวดนี้เราก็ยังมั่นใจเหมือนเดิมว่าในเลขชุดนี้มันจะมา2ตัวล่างเหมือนเดิมงวดที่ผ่านมาก็มา48งวดนี้นะครับมันต้องขยับมาเป็น69หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง67 68ประมาณนี้36 37 56 57ประมาณนี้เนาะนะครับ1 3 5 6 7 8 9 0เนี่ยเป็นเลขมาครบนะมาทุกวันเลยนะครับงวดที่ผ่านมาก็ไม่คิดว่าจะมา02นี่ยิ่งแจ็คพอตเลยนะครับไม่คิดว่าจะมา02ไม่คิดว่าจะมา48เลยนะครับเลขก็จะมาตัวที่เราไม่คาดคิดนะครับ นะแต่สำหรับตัวนี้นะครับหลัก10นะถ้าเราจับหลัก10หลัก10ตัวนี้นะครับหลัก10ตัวเดียว หลัก10ล่างตัวเดียวได้6ได้6นะครับ ในหลัก10ของเราตัวนี้มี6ไหม ตัวนี้นะครับมี6นะ มี6มี6นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเลขก็จะเป็น61นะครับ63 65แล้วก็67นะครับ แล้วก็68 69แล้วก็60จะมีอยู่เท่านี้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8เอามันก็ไม่มี66เนาะมี66ก็จะครบพอดีนะครับมีคู่เบิ้ลนะครับ66นะครับ ก็จะ66 61 63 65 66 67 68 69 60นะครับ8คู่นะก็จะมี8คู่พอดีนะครับในชุดนี้เพราะว่า6มันอยู่หลัก10หลักหน่วยตัวนี้ก็6ไปคู่เลย เอา6มาจับคู่กับตัวนี้ก็จะได้ไปที่8คู่ ในสำหรับ2ตัวล่างนะครับ8คู่นะครับ2ตัวล่างนะครับ8คู่นะครับผมสำหรับในชุดนี้นะครับถ้าเป็นหลักหน่วยในส่วนเดินนะครับในหลักหน่วยล่างส่วนเดินก็มีหลายสูตรนะครับที่เข้าเนาะนะครับเดี๋ยวเราจะคอยมาเบิ่งใน ตัวที่เป็น สูตรเดินนะครับว่าในคลิปต่อไปเนาะสำหรับในคลิปนี้นะครับได้ไปที่8คู่เด่นสำหรับ2ตัวล่างนะครับแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ยังไม่ทำดีเนาะลาไปเลยสวัสดีครับ